พูดถึงความรู้สึกมาร่วมงานวันนี้หน่อยค่ะ
ครับผมก็วันนี้ happy มากครับผม happy ที่ได้มาร่วมงานกับ BEAUTRIUM ครับผมเพราะว่า คืองาน ครับผมงานของเขานี่คือแบบว่าอลังการใหญ่มากแล้วก็เขาลด ราคาดีมากแล้วก็ผมดีใจที่ได้เป็นส่วนร่วมที่บอกว่าได้มอบ ชวนแฟนคลับนะครับมาซื้อของที่บอกว่าราคาดีขนาดนี้
เมื่อกี้มีกลิ่นอะไรที่สะดุดใจไหมคะ
อ๋ออันนี้ตอบไม่ได้เลยผมคือจริงๆทุกอันนี้คือบอกว่าแล้วแต่ละแบรนด์นี่คือเป็นแบรนด์ชั้นนำทั้งโลกเลยผมก็อยากให้คนมาดูเยอะๆผมแล้วก็มาหากลิ่นที่ตัวเองชอบครับผม
ถ้า Sense of Love ของไบเบิลมันคือแบบมีความหมายหรือนิยามว่ายังไงบ้าง
ยังไงนะผม
Sense of Love
Scent of Love
ใช่
โอ้กลิ่นของความรักกับ ในนิยามผมก็อาจจะเป็น กลิ่นที่เรานึกถึงตอนเรานึกถึงแบบว่าครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าอาจจะเป็นอาหารหรือว่าอาจจะเป็นแบบว่ากลิ่นหญ้าที่ตรงสนามหญ้าอะไรเงี้ยที่เราเคยแบบไปกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ได้เลือกให้แฟนๆหรอจะเป็นกลิ่นไหนดีจะเป็นแบบ
ให้แฟนๆนะผม
feel ไหน
กลิ่นหวานๆแล้วกันนะผม
หวานเพราะว่าอะไรอ่ะเพราะว่า
เพราะว่าเขา nice กับผมมากเลยเขาแบบ sweet กับผมมากเลยผมก็เลยก็นึกถึงอะไรหวานๆดีกว่า
อยากให้เล่าความน่ารักแบบว่าแฟนคลับเขา nice กับไบเบิลยังไงบ้าง
คือเขา support ผมมาตลอดเลยผมแล้วก็รู้สึกว่าได้ energy ดีๆจากเขามาตลอดแล้วก็ไม่ว่าเราจะอยากทำอะไรหรือว่าเราจะทำโปรเจกต์ไหนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาพร้อมที่จะ support เราแล้วก็เขา cheer up เราตลอดเลยครับ
พูดอยากให้แบบอยากแนะนำส่วนตัวแล้วไบเบิลชอบอะไรน้ำหอมอะไร
ครับผม จริงๆเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบกลิ่นแบบว่ากลิ่นสดชื่นนะผมกลิ่น fresh
อ่า
แล้วจะเน้นแบบว่ากลิ่นที่มันมีความ citrus นิดนึงครับผมความส้มความ ผลไม้ครับผมแล้วก็เน้นกลิ่นที่แบบสามารถใส่ได้ทุกวันนะผมใช่
อ่ะก็เทศกาลวันวาเลนไทน์แล้วเนาะเออไบเบิลอยากได้ของขวัญอะไรในวันวาเลนไทน์
ครับผม จริงๆไม่ได้อยากได้อะไรเลยผม วาเลนไทน์ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งวันที่เราควรที่จะนึกถึงคนที่เรารักนะผมก็อาจจะ ไปนึกถึงครอบครัวครับผมแล้วก็อาจจะนึกถึงตัวเองด้วยเพราะว่า เราอาจจะละทิ้งรักการที่เรารักตัวเองอะไรใช่ครับผม
เอาตัวเอง
อาจจะ treat ตัวเองบ้างอะไรเงี้ยครับผม
อ่ะไบเบิลอยากบอกแบบให้แฟนๆวันวาเลนไทน์ยังไงบ้างบอกความรักยังไงให้แฟนๆของเรา
ครับผมก็อยากบอกแฟนๆทุกคนนะว่ารักมากๆเลยครับในวันแห่งความรักนะผมรับ ผมได้รับความรักจากทุกคนอยู่แล้วแหละก็อยากที่จะส่งกลับคืนไปแล้วก็อาจจะมีอะไร ส่งให้ทางออนไลน์นะครับผมให้เป็นให้บอกว่าให้ชื่นใจนิดนึง
เออ
ก็ตอนนี้ก็บอกไว้ก่อนนะผมใช่ผมอาจจะมีอะไรนิดนึงครับผม
อ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ไบเบิลฝากงานนี้หน่อยว่ามันช็อปที่นี่อะไรดียังไงบ้าง
ครับผมก็สุดท้ายก็ฝากงาน BEAUTRIUM นะครับผม BEAUTRIUM House of Perfume นะครับผม Scent of Love ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 16 กุมภาพันธ์นะครับผมคือจากข้างหลังเนี่ยผมเขาจัดดีมากเลยผมแล้วก็มีแบรนด์ที่บอกว่าดังๆทั้งนั้นเลยผมแล้วก็ลดแรงมากเลยอยากให้ทุกคนที่ ที่อาจจะยังนึกไม่ออกว่าเราจะซื้อของขวัญอะไรเป็นวันวาเลนไทน์อาจจะซื้อให้ตัวเองก็ได้ครับผมก็มาช็อปได้เลยครับผม
อ่ะไบเบิ้ลค่ะช่วงนี้ออกงานบ่อยมาก
<laughs> ครับผม
ยังไงคะ
ก็เป็นบุญครับผม <laughs> ผม happy ที่จะได้ทำงานนะผม happy มากเลยครับผมแล้วก็ รู้สึกโชคดีโชคดีครับผมแล้วก็ได้เจอแฟนๆก็ happy ตลอดครับผม
อ่า
มีการจัดตารางดูแลเรื่องสุขภาพเรายังไงบ้าง
ก็ถ้าเป็นเวลาทำงานก็เต็มที่ถ้าเป็นเวลาพักก็พักให้เต็มที่เหมือนกันนะผมใช่ก็ พยายาม พยายามดื่มน้ำเยอะๆครับผมพยายามพักผ่อนให้เพียงพอแต่ว่าก็ไม่พอหรอก <laughs> ใช่
สุขภาพช่วงนี้เป็นยังไงบ้างไบเบิ้ลทั้งฝุ่นด้วยอะไรด้วยแล้วเราบินหนักด้วยเป็นยังไงบ้างเรา
รู้สึกว่าก็สู้ๆอยู่เหมือนกันนะผมแต่ว่า
สู้กับอะไรสู้กับฝุ่น
สู้กับทุกอย่าง ครับผม สุขภาพตอนนี้ก็โอเคผมก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง ก็พยายาม keep ตัวเองให้แข็งแรงครับผมบางทีเราก็ต้องสร้าง energy ขึ้นมาบางทีแบบเราขี้เกียจแบบไปออกกำลังกายเราก็ต้องออกฮึบขึ้นมานิดหน่อยครับผมเพราะว่ามันจะได้แบบว่าสร้าง ภูมิคุ้มกันอะไรอย่างเงี้ย
เรามีวิธีการแบบว่าทำยังไงแบบสร้างกำลังใจยังไงให้เราแบบมาทำงานทุกวัน
อ๋อผม มีกำลังใจทำงานตลอดใช่ครับผม
เออ
ไม่ต้องสร้างผมเพราะว่า happy ที่จะมาทำงานตลอดเลย
อืม อ่ะ
ครับผม
ล่าสุดมีประกาศของทางค่ายออกมาค่ะ ที่แบบแฟนๆลุ้นมา 4 Minutes The Last Seduction ตรงเนี้ยจะเป็นยังไงคะแฟนๆแบบว่าอยากรู้รายละเอียดอะไร
ครับผม ใช่ครับผม อันนี้ผมไม่สามารถที่จะเล่าได้เยอะเลยผมเพราะว่าเขาก็เก็บข้อมูล ไว้แน่นเหมือนกันเพราะว่าเราก็แค่รู้ว่ามันจะมีงานนี้แหละแต่ว่าไม่สามารถบอกเลยว่ามันคืออะไรยังไงใช่
แล้วแฟนๆต้องเตรียมอะไรบ้างคะสำหรับงานนี้
เตรียมทุกอย่างครับผมเตรียมทุกอย่างใช่ หลักๆก็คือว่ามันจะเป็นการปิดของ 4 Minutes ละกันเพราะว่าก่อนที่เราจะเข้าสู่ 8 hours ผมก็เตรียมบอกลากับโปรเจกต์นี้ครับผมเพราะว่ามันก็จะมีภาคต่อไป ก็บอกได้แค่นี้จริงๆครับผม
แล้วอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่เราประกาศไว้
ครับผม
หลายปีอะค่ะ ซิทคอมเป็นยังไงบ้างแล้ว
ซิทคอมก็ ตอนนี้เหมือนกำลังจะมีประกาศเร็วๆนี้ครับผมก็ รอลุ้นดูเดือนหน้าได้ผม
แล้วเรารู้หรือยังว่าใครจะมาเล่นกับเราอีโมจิที่ปิดไว้จะเป็นใคร
อ๋ออันนี้ไม่รู้ผมอันนี้ไม่รู้อาจจะเป็นแบบแขกพิเศษก็ได้อะไรเงี้ย
แฟนๆมีการบนบานอะไรนะคะเห็น
เห็นอยู่เห็นอยู่
คิดว่าจะได้แก้บนไหม
ไม่กล้าตอบ <laughs> ไม่กล้าตอบ
เออ
ครับผม
แต่ว่าเราก็จะได้เห็นผลงานของไบเบิลตลอดเลยใช่ไหมช่วงนี้
ใช่ครับผมก็จะมีโปรเจกต์2งานที่เราประกาศออกไปครับผมก็จะเป็น 8 hours กับ sitcom ครับผม เราก็ ตอนนี้เราก็ทำงานหนักครับที่แบบว่าจริงๆค่ายคือมีโปรเจกต์หลายอันมากเลยเพราะบางอันก็ยังพูดไม่ได้เหมือนกันใช่
แต่เรามีหลุด spoil นิดนึงมาให้แฟนๆได้แบบว่านับวันรอเลย
เดือนหน้าอาจจะมีการประกาศออกไปครับผมเดือนหน้ารอดูว่าจะเป็นโปรเจกต์อันไหนครับผมก็รอดูได้เลย
มันว้าวเลยใช่ไหม
แน่นอนนะผมแน่นอน
อีกอย่างหนึ่งแฟนๆสงสัยเหมือนเราจะชัดเจนว่ารอบๆเราเป็นเขต no หมวย
ใช่ครับผมชัดเจนมาตลอดครับผม
แต่แฟนๆถามว่าเรียกหมวยได้ไหม
เขาดื้อครับผม เขาดื้อเรียกถามว่าเรียกได้ไหมแต่ว่าผมก็จะไม่ตอบ
ก็คือต้องสู้กันไปเรื่อยๆ
ใช่ครับผม
อ่ะพี่ไปว่าค่ะช่วงนี้ทำงานพี่เจดเยอะ
ครับผม
เราติดขออนุญาตติดนิสัยพี่เจดยังไงบ้าง
ติดนิสัย
เออ
ผมคิดว่า ก็ไม่ได้ติดนิสัยกันเราก็เป็นตัวของตัวเองเราก็เป็นกันเองมากเลยผมก็ นิสัย ไม่ค่อยมีครับ <laughs> ไม่ได้ติดนิสัยอะไรของเขามาเลยใช่
พี่เจดเขาเป็นคนขี้เล่นอะไรเนี้ยเราได้แบบซึมซาบตรงนี้มาของเขามาบ้างไหม
เราก็เป็นคนขี้เล่นเหมือนกันเพราะว่าเขาเล่นก่อนผมก็เลยรู้สึกว่าแบบ อาจจะสบายใจขึ้นที่จะเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออทันมุกพี่เจดบ้างไหม
เริ่มทันแล้วผมเริ่มทันแล้วใช่ครับ
เริ่มทันแล้วเรายังไม่แบบว่าเอ๊ะทำหน้าแบบงงๆอยู่ใช่ไหม
ไม่ครับผมเริ่มทันแล้ว
เออเริ่มรู้ทันแล้วใช่ไหมรับมือได้
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ขออนุญาตเดี๋ยวขอคัดนะคะ พอดีจะต้องขึ้น stage ตอนทุ่มหนึ่งได้ขอบคุณค่ะ อ่ะเดี๋ยวฝากก่อนฝากก่อนฝากผลงานก่อน
ครับผมก็อย่างที่บอกไปเดือนหน้าจะมีการประกาศนะครับผมก็ยังไม่บอกว่ามันเป็นโปรเจกต์เรื่องอะไรแต่ว่าแน่นอนว่าเราจะมี hint แน่นอนครับผมเดือนหน้าเราก็สำหรับ 8 hours ก็รอติดตามครับผมก็ ขอบคุณมากเลยครับ
เออขอบคุณค่ะ